จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบล เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ จากนั้นในทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์จะมีท่านรองผู้ว่าทั้งสี่ท่านและหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดได้มาสลับสับเปลี่ยนกันจัดรายการ เพื่อเพิ่มสีสันและความหลากหลายของเนื้อหารายการครับ ลักษณะอากาศประจำวันวันนี้ อุบลราชธานีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศา ต่ำสุดประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ข้อควรระวังขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคุณภาพอากาศวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สิบจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับ ไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดอยู่ในเกณฑ์ดีมาก เหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยว การตรวจสอบจุดความร้อนไม่พบจุดความร้อนฮอตสปอตในพื้นที่ การเกิดอุบัติเหตุทางถนน วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ผู้บาดเจ็บ ห้าสิบแปด ราย เสียชีวิต สาม ราย ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด ต่อพรบประกันภัยรถของท่านอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆ จะได้รับค่าชดเชย เพื่อตัวท่านเองครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ วันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาเวลา เจ็ดนาฬิกาที่หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัด กระผมได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรมสภากาแฟอุบลราชธานีครั้งที่สี่ โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็มี ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในจังหวัด นำโดยท่านอธิบดี ศาลปกครอง อุบลราชธานี ท่านก็กรุณาให้เกียรติมาด้วย แล้วก็ท่าน หัวหน้า ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล นะครับ ทั้งสามศาลไม่ว่าจะเป็นศาลจังหวัด ศาลแขวง และศาลเยาวชนนะ กรุณามาร่วมงานด้วย ท่านอัยการจังหวัด ท่านอัยการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจังหวัดก็มา ร่วมด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ ผู้แทนผู้บริหารท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็เพื่อนๆข้าราชการก็มาร่วมนะครับในการจัดกิจกรรมสภากาแฟ โดยมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อเป็นการ ร่วมกันนะครับ ในการสร้างความคุ้นเคย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีของเราให้เป็นไปในทางที่ ท่านทิศทางเดียวกัน ซึ่งในโอกาสนี้กระผมก็ได้เชิญชวนทุกภาคส่วน ร่วมขับเคลื่อนการจัดกิจกรรม สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานีรุ่งเรืองเมืองธรรม เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ผู้ปกครองเมืองและประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกยุคทุกสมัยได้ร่วมกันพัฒนาเมืองจนเจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ได้มีการมอบธงให้กับหน่วยงาน ที่จะเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไปครั้งที่ห้านะครับ ก็คือมอบให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม เป็นเจ้าภาพในการดำเนินงาน จัดกิจกรรมสภากาแฟอุบลราชธานีครั้งที่ห้าต่อไปครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนของทุกปี สหประชาชาติได้สถาปนาเป็นวันโยคะสากล เพื่อให้ผู้คนทั่วโลกตระหนักถึงประโยชน์ของการเล่นโยคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ โดยมีที่มาจากประเทศอินเดีย คำว่าโยคะมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่ารวมกันทำให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ถือเป็นสัญลักษณ์ของการผสมรวมกันระหว่างร่างกายและจิตใจ ประโยชน์ของโยคะเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยพัฒนาร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ การเล่นโยคะเป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่เป็นที่นิยมมากอย่างหนึ่ง สามารถทำได้หลายวิธีและหลากหลายท่าทางนะครับ จึงขอฝากให้ พี่น้องประชาชนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะด้วยการออกกำลังกายด้วยการเล่นโยคะ หรือการออกกำลังกายด้วยวิธีอื่นๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ทำให้ได้สุขภาพดี แต่การออกกำลังกายทุกชนิดไม่ควรหักโหมตั้งแต่แรก จึงควรเริ่มต้นจากท่าง่ายๆ แล้วค่อยพัฒนาเป็นที่เป็นท่าที่ยากขึ้นตามลำดับ และสิ่งที่สำคัญก็คือฝึกอย่างต่อเนื่องและตั้งใจครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน เช่นเดียวกันครับ กระผมได้ร่วมประชุมหารือกับกลุ่มศิลปินแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานี นำโดยคุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ และสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนำโดย นายกิติพงษ์เทียมสุวรรณ ประธานวัฒนธรรม ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีและคณะ ได้เข้าพบหารือในเรื่องการจัดขบวนศิลปินแห่งชาติ และศิลปินจังหวัดอุบลราชธานีในขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัด การจัดประชุมสภาวัฒนธรรม ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงงานประเพณีแห่เทียนพรรษา การสนับสนุนเมืองอุบลราชธานีสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของยูเนสโก และการยกย่องเชิดชูเกียรติอุบลราชธานีเมืองนักปราชญ์ โดยจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมสนับสนุนให้มีขบวนศิลปินแห่งชาติในขบวนแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ในทุกปีและสานต่องานผลักดันจังหวัดอุบลราชธานีสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของยูเนสโก พร้อมขอเชิญชวนสภาวัฒนธรรม ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน รวมถึงสภาเด็กและเยาวชนและทุกภาคส่วน ได้มาร่วมในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีทวยราชใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษา ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมสนับสนุนให้เชิดชูเกียรติอุบล เมืองนักปราชญ์ ซึ่งมี ชาวอุบลราชธานีได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติมากที่สุดในประเทศ ถึง สิบหก ท่านด้วยกันครับ ประกอบด้วย หนึ่ง นายคำหมาแสงงามศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สาขาทัศนศิลป์ งานปั้นงานแกะสลัก สอง นายทองมากจันทลือ ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ สาม นายเฉลิมนาคีรักษ์ ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สาขาทัศนศิลป์จิตรกรรม สี่ นายเคนดาเหลา ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ ห้า นางฉวีวรรณดำเนิน ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ หก นางบุญเพ็ง ไฝผิวชัย ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ เจ็ด นายคำพูนบุญทวี ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สาขาวรรณศิลป์ แปด นายฉลาดส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ เก้า นายเผ่า สุวรรณศักดิ์ศรี ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สาขาทัศนศิลป์ ประยุกต์ศิลป์ สิบ นางบานเย็นรากแก่น ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ สิบเอ็ด นายพงศักดิ์จันทรุกขา ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่ง สิบสอง นายสมบัติเมธานี ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และโทรทัศน์ สิบสาม นางคำปุนศรีใส ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาขาทัศนศิลป์ทอผ้า สิบสี่ นายวิชาลุนาชัย ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาวรรณศิลป์ สิบห้า นายมีชัยแต้สุจริยา ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาทัศนศิลป์ทอผ้า และ สิบหก นายสลาคุณวุฒิ ศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากล ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับ หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีและธนาคารออมสิน ร่วมประชุมหารือแนวทางการพัฒนาสินค้าเนื้อโคขุนนิลอุบล เพื่อพัฒนาการตลาด ให้ส่งโคขุนสู่ท้องตลาดให้ได้เดือนละ สิบ ตัว โดยทางหอการค้าจะทำการโฆษณาสินค้า โปรโมทสินค้า และสร้างการรับรู้ ให้ชาวอุบลราชธานีได้ทราบ ว่าจังหวัดอุบลราชธานีมีโคขุนชั้นดี เพื่อเพิ่มยอดขาย และกระจายสินค้าให้ได้มากขึ้น ผลักดันให้ผู้ประกอบการซื้อโคขุนกับเกษตรกร ช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ร่วมหารือกับธนาคารออมสินและหอการค้าในเรื่องเงินทุนหมุนเวียนช่วยเหลือเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคขุนนิลอุบล โดยได้ข้อสรุปว่าทางหอการค้าและธนาคารออมสินจะให้เงินกองทุนสนับสนุนจำนวน หนึ่งล้านบาท ช่วยเหลือเกษตรกรที่มีศักยภาพในการเลี้ยง แต่ยังขาดเงินทุน ภายใต้เงื่อนไขต้องเริ่มขุนมาอย่างน้อย สี่ถึงห้า เดือน และต้องได้รับการรับรองจากคณะกรรมการกลุ่มเครือข่ายนิลอุบล โดยมีการคิดอัตราดอกเบี้ยเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อเดือนเท่านั้นครับ ข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับพี่น้องเกษตรกร โดยกระทรวงมหาดไทย และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ขอแจ้งให้ทายาทเกษตรกรผู้ได้รับการจัดให้เขาทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ให้ดำเนินการยื่นคำขอรับมรดกสิทธิ์ในที่ดินสปก.ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลผู้เสียชีวิตของเกษตรกรผู้ได้รับการจัดที่ดินกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองแล้ว พบว่ามีเกษตรกรผู้ได้รับการจัดให้เขาทำประโยชน์ในที่ดินเสียชีวิตทั้งสิ้น สองแสนห้าพันเก้าร้อยสามสิบ รายครับ ทั้งนี้ได้แจ้งไปยังทายาทให้มาดำเนินการยื่นคำขอจัดที่ดินแทนที่ตามระเบียบแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสอง ราย คิดเป็นเนื้อที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ครับ ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีนั้น มีเกษตรกรที่ได้รับการจัดที่ดินในจังหวัดเสียชีวิตมีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าราย ขณะนี้มีมายื่นคำขอนะครับ คือทายาทมายื่นคำขอแล้วประมาณ ห้าพัน ราย ก็ยังคงเหลือประมาณ เก้าพัน รายสำหรับทายาทเกษตรกรที่ยังไม่ได้ยื่นคำขอสามารถดำเนินการยื่นคำขอรับมรดกสิทธิ์ขอรับการจัดที่ดินแทนที่ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน สอง ช่องทาง คือ หนึ่ง สำนักงานสปก.จังหวัดในวันและเวลาราชการ สอง ยื่นคำขอผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ service center dot a l r o dot g o dot t h หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สายด่วนสปก.หนึ่งเจ็ดหกสี่ หรือโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองแปดสอง เก้าศูนย์ศูนย์สี่ ครับ ในช่วงท้ายของรายการขออนุญาตได้ เอ่อ เล่าให้ฟังนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เกี่ยวกับแผนพัฒนาจังหวัดในปีงบประมาณ พศสองพันห้า ร้อยหกสิบหก ที่ผมได้เรียนแล้วว่า ในงบพัฒนาจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะมีทั้งหมด สิบ โครงการ สามสิบสี่ กิจกรรม งบประมาณ สามร้อยสอง ล้านบาทเศษนะครับ ทีนี้ก็มาแจกแจงนะครับว่าเป็นงบลงทุนเนี่ย สองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทเศษ แล้วก็งบดำเนินการ สามสิบสาม ล้านบาทเศษ ในงบลงทุนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงบเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ เรื่องของติดตั้ง ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง เรื่องการซ่อมแซมถนนนะฮะ ปรับปรุงอาคารสถานที่ต่างๆ สำหรับโครงการนะครับ ก็โครงการแรกก็คือโครงการพัฒนาระบบความปลอดภัยทางถนนเพื่อให้เมืองน่าอยู่และปลอดภัย งบประมาณก็ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทเศษ มีในกิจกรรมติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง และติดตั้งราวกันอันตราย โครงการที่สองก็คือโครงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมส่งเสริมปลูกต้นไม้ งบประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาท โครงการที่สามก็คือโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอนุเพื่อการเกษตรและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ งบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท มีการพัฒนาแก้มลิง สาม กิจกรรม หกสิบเอ็ด ล้านบาท และสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า สาม กิจกรรม งบประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท โครงการที่สี่คือโครงการยกระดับมาตรฐานเส้นทางคมนาคมเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยทางถนน และอำนวยความสะดวกรองรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจการค้า การลงทุนเชื่อมโยงภายในภายนอกจังหวัด และต่างประเทศ งบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท ปรับปรุงแปลงแปลงทิศทางจราจรงบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท โครงการที่ห้านะครับ โครงการพัฒนาศักยภาพโครงสร้างแหล่งท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ สามเหลี่ยมแห่งแสงนะครับ มีแสงแรกแสงเทียนแสงธรรม สินค้าภูมิปัญญาอัตลักษณ์ท้องถิ่นนะครับ แหล่งอุทยานธรณีโลก งานปรับผิวจราจร งานปรับปรุง สิ่งอำนวยความสะดวกโดยการรองรับ การท่องเที่ยว สำหรับงบลงทุนทั้งหมดก็มี สองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทเศษ อย่างที่ผมได้เรียนแล้วนะครับ สำหรับงบดำเนินงานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกค่าใช้สอย การอบรมพี่น้องประชาชนต่างๆนะครับ ก็ได้แก่ครับ โครงการรักษาความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยของประชาชน งบประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท โครงการพัฒนาเมืองสุขภาวะที่ดีการศึกษาเท่าเทียมสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ งบประมาณ สิบ ล้านบาทเศษ ค่าใช้จ่ายในการบริหารจังหวัดแบบบูรณาการ งบประมาณ สิบ ล้านบาท โครงการก่อ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตรแบบครบวงจรเพื่อยกระดับเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนสู่การเป็นเกษตรอินทรีย์ตามแนวทาง บี ซี จี Economy งบประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาทเศษโครงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกิจกรรมชุมชนคาร์บอนต่ำงบประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาทเศษครับโครงการพัฒนาศักยภาพรูปแบบการท่องเที่ยวกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษาอันนี้งบประมาณ เจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทครับก็คืองานประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับโครงการโครงการนะครับจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกิจกรรมส่งเสริมการปลูกต้นไม้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทโครงการพัฒนาศักยภาพรูปแบบการท่องเที่ยวนะครับงบประมาณนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับรวมงบดำเนินงานก็ สามสิบสาม ล้านบาทเศษอันนี้ก็เป็นงบพัฒนาจังหวัดนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีงบพัฒนากลุ่มจังหวัดนะครับคือกลุ่มจังหวัดของเรานั้นก็จะประกอบด้วยเป็นกลุ่มจังหวัดเรียกว่ากลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนล่างสองหรือกลุ่มโขงชีมูลนะครับก็เป็นชื่อเรียกตามแม่น้ำสำคัญสายสำคัญมีประกอบด้วยสี่จังหวัดก็คืออุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรแล้วก็อำนาจเจริญในรายละเอียดของเรื่องของงบประมาณกลุ่มจังหวัดแล้วก็งบอื่นๆนะครับผมก็จะได้นำเรียนท่านผู้ฟังนะครับในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกับผมได้ใหม่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมวันสถาปนาเมืองอุบลราชธานี สองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานี
สองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานี
หุ่งเฮืองเมืองธรรม
หุ่งเฮืองเมืองธรรม
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง เริ่ม สิบสี่ กรกฎาคม ชมนิทรรศการภาพถ่าย อุบลราชธานีจากอดีตสู่ปัจจุบัน สิบห้า กรกฎาคมในช่วงเย็น ร่วมปฏิบัติธรรมและเจริญพระพุทธมนต์สมโภช และ สิบหก กรกฎาคม ในช่วงเช้า ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร สองร้อยสามสิบเอ็ด รูป พร้อมร่วมกิจกรรมฟ้อนรำ จำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย คน และชมการประกวดสุนทรพจน์ อุบลราชธานี ภาพฝันสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานี
สองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานี
หุ่งเฮืองเมืองธรรม
หุ่งเฮืองเมืองธรรม